มีอีกเรื่องหนึ่ง ประกาศให้รู้นะหลวงพ่อลาออกจากเจ้าอาวาสแล้วนะ ได้รับอนุมัติเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พระอาจารย์อาได้รับแต่งตั้ง ให้รักษาการเจ้าอาวาส วัดอย่างวัดราชเนี่ย ต้องรักษาการปีหนึ่งนะถึงจะตั้งเป็นสมภารตัวจริง หลวงพ่อลาออกไม่ใช่หนี สีกานะ ไม่ได้หนีพวกสีกา ไม่ได้ถูกเรื่องโกงเงินนะไม่มี ที่จริงไป กราบเรียนท่านเจ้าคณะจังหวัดไว้ตั้งแต่ปีหกหกนะ บอกว่าถ้าจะนาเนี่ยได้ยี่สิบพรรษาหลวงพ่อขอออกนะ หลวงพ่อเหนื่อยเต็มทีแล้ว ขอทำงาน เผยแพร่อย่างเดียว งานวัดไม่ยุ่งจะตายไป ส้วมแตกก็เดือดร้อนสมภาร คนมาทิ้งขยะเอาหมามาปล่อยโอ้ยสารพัดเลย เดี๋ยวก็ถูกเรียกประชุมเดี๋ยวสั่งโน้นสั่งนี้ เวียนหัว พูดมากก็ไม่ดีเจ็บคอ ตอนนี้นะโอ้สดชื่นมากเลย สดชื่น ครูบาอาจารย์แต่ก่อนท่านก็ทำตัวอย่างนะ อย่างหลวงปู่มั่นนะ ท่านเป็นเจ้าวาดวัดเจดีย์หลวง แล้วก็เป็นพระอุปัชฌาย์ด้วย ถึงวันหนึ่งนะท่านเป็นอุปัชฌาย์นะท่านบวชพระได้หนึ่งองค์นะ แล้วท่านก็ลาออกหมดเลยไปอยู่ในป่า ครูบาอาจารย์อีกองค์ของหลวงพ่อนะก็หลวงพ่อเกษมเขมโก ท่านก็เป็นเจ้าวาดนะ แล้วท่านบอกการเป็นเจ้าวาดมันไม่ได้เหมาะกับท่านนะ ท่านอยากสงบ แล้วก็ออกไปอยู่ในป่าช้า ที่ สุสานไตรลักษณ์ นี่หลวงพ่อนะ ที่บอกท่านไว้ตั้งแต่ปี หกหกนะมาลาออกในปีหกแปดเนี่ย รวมแล้วสามพรรษาพอดี ช่วงนี้ก็รอพระอาจารย์นะ ให้พร้อมทุกด้านนะ ตอนนี้พระอาจารย์ก็พร้อมหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ทั้งการ ปฏิบัติทั้งการเผยแพร่ ทั้งการดูแลพระดูแลวัดดูแลโยม ที่จริงทำมาก่อนนะ ส่วนใหญ่งานในวัดนะพระอาจารย์ทำมาตลอดนะหลวงพ่อไม่ค่อยได้ทำอะไรเท่าไหร่ แล้วมันก็มีเรื่องจุกจิกเยอะ เพราะคำว่าสมภารนะ มาจากคำว่าสมภาระ แปลว่าผู้มีภาระเสมอ นะฟังแล้ว ไม่ดีเลยใช่ไหม <laughs> คนส่วนใหญ่ก็อยากเป็นสมภารพระกรรมฐานไม่มีใครอยากเป็นหรอก แต่ไม่จำเป็นต้องเป็น เนี่ยจนาก็ยังหนุ่ม ยังมีแรงต่อสู้ได้อีกเยอะ นะหลวงพ่ออยากรีไทร์มานานแล้วอาจารย์นาเขาแข็งแรงนะเราก็รีไทร์ได้แล้ว พอแก่นะก็เดี๋ยวก็ป่วยโน่นป่วยนี่อะไร ทำอะไรได้ไม่เต็มที่ เนี่ยความแก่ เป็นทุกข์ เด็กๆหรือคนหนุ่มคนสาวนึกภาพไม่ออกนะว่าแก่มันทุกข์ไง เห็นคนแก่สบายจะตายวันๆก็นั่งนั่งนอนนอนถึงเวลาก็มีคนมาป้อนข้าวโอ้ดูมีความสุขจังเลย คนแก่ลำบากนะ ขยับตัวผิดท่านิดเดียวก็ยอกนะเช็ดกัดยอก ป่วยง่ายหายยากนะอย่างปีนี้หลวงพ่อ เป็นไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดเล็กไข้หวัดอาอะไรนะ เอส วี หรืออะไร เป็นมาสามหวัดแล้วนะ ถ้ามันมีอะไรแปลกๆเดี๋ยวก็เป็นอีก ก็เลย ต้องวางภาระแล้วนะ พวกเรา รีบภาวนาเขา รีบภาวนา พึ่งตัวเองให้ได้